โอเค มาสรุปอัปเดตนะ ซึ่งมีอะไรบ้างเองซึ่งเรานั้นก่อนเลยใส่โค้ดก่อนนะ โค้ดมันก็คิงใช่คิงเนี่ยแหละโคตรง่ายเลย ได้200 gem กับได้100 token rate นะ และนี่ครับ limited มันคือแอตตานะก็แอตตานั่นแหละส่วนนี้คืออันเดิมนะแต่มันใช้เทียนี่ มัน <laughs> เห็นแล้วโฮเลย ไม่ใช่เลยนะบวกยากใช่ไหม แค่หนึ่งอันก็ยังไม่ได้เว้ยแล้วมันจะมีปัญญาอะไรเว้ยได้250ซึ่งมันนั้นไม่มีเวลากำหนดแปลว่ามันอยู่ตลอดนั่นแหละและใช่ร้านค้ากูรู้เหตุผลว่าทำไมแม่งถึงมีแค่นี้นี่399แล้วก็นี่199ได้4อันส่วนนี้คือเซ็ตสุดครับโอ้โหเทียบเลยแต่เนี่ยอันเนี้ยนะมันไม่คุ้มค่าเว้ยไม่คุ้มค่าแน่นอนให้คำนวณดีๆนะคือซื้อเนี่ยคุ้มเลยอ่ะอันนี้ไม่คุ้มแต่แค่อันเดียวกับเหรียญใน800แล้วมันแบ่งแบบเนี้ยแล้วมันจะเติมอะไรนะเอ๊ะตรงนี้มันบัฟอ่ะเป็น5,000โอ้แล้วก็ชุดนะมีอันนี้ใหม่ก็ซื้อไปก่อนแล้วก็ตัวนี้ตัวอะไรวะช่างมันเลยกูซื้อเหมือนกันแล้วก็นี่ <laughs> ช่างมันซื้อเหมือนเดิมเลยแล้วก็ตัวละครนะไม่มีอะไรอันนี้ก็ไม่มีอะไรไปที่ราคาเรทก็มีรีบรู้ยังอยู่นะตัวอื่นหายเรียบแล้วก็มันเปลี่ยนจากมาโดกาเป็นนาตาแล้วปั๊บมาโดกากูได้ใช้ไหมไม่เลยไม่ได้ใช้แล้วกูต้องเอาปั๊บจากฟรีเรนเทนนะซึ่งกูยังไม่มีได้ฟินิมีอะไรไหมไม่มี โอเค คงจะมีประมาณนี้ ใช่ฮะ ประมาณนี้แหละ ขอไปตั้งค่าก่อนนะแป๊บนึง เปิดไป อันนี้ปิดไว้ คงกูเหล็ก แล้วก็ไปรีวิวดู เรียกตัวไหนเหรอ แอตตาเหี้ย <laughs> ใช่ครับ เราเปลี่ยนไอดีฮะ เป็นไอดีรองนะ เพราะว่าไอดีหลักกูนั้นต้องฟาร์มแบบประมาณนี้ครับ โอ้ขี้เกียจฟาร์มด้วยเลย แต่ก็ต้องหามาเพราะมันมี อันนั้นนะคูณสองอะ คูณสองเหรียญเลด กับคูณสองเจมิก คือของดีเลย แต่ ส่วน จริงหนหุ่นยนต์มัน buff นะ buff อะไรไม่รู้ กูเครียดดู เอาล่ะ skill แรกคือ โอ้ กดรัวได้ฮะ skill สอง มันรี skill แรกให้ โอ้โหเชี่ยแหละ skill สาม ยกซ้ายยกขวา แล้วก็ skill สี่ มันเท่เลย แต่แค่เครื่องกูแม่งกระจอกเกิน จนทำให้ความเท่แม่งหายหมดเลย ส่วน skill สี่ ปิ๊ก ความจริงมันไม่บินไง เพิ่มระยะด้วย ก็อันเนี้ย ก็มีแค่นี้แหละ อุ้ยเด็กเว้ย แค่นี้แหละ นะ มีแค่นี้เลย ใช่ไหมมีแค่นี้ไหมนะ แหลกชิบหาย